รวยด้วยฮวงจุ้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้ามาสู่รายการรวยด้วยฮวงจุ้ยวันนี้กับผมธนากรตันอาวัชนาการครับ ท่านผู้ชมครับเราก้าวเข้ามาปีใหม่ก็หลายวันแล้วแต่ว่า รวยด้วยฮวงจุ้ยยังไม่เคยหยุดนิ่งครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาสัมผัสร้านชื่อว่า sad indy ท่านผู้ชมครับฮวงจุ้ยเนี่ยมันมีหลายประการหลายอย่างให้เราสังเกตว่าการดูฮวงจุ้ยบางที เราดูร้านเพื่อเรียกลูกค้าให้เข้ามา แต่บางทีร้านมันไม่มีโอกาสที่จะออกไปเสนอหน้าบนถนนใหญ่ได้เลยเพียงแต่บนถนนใหญ่นั้น กระแสมันไม่นิ่ง เหมือนกับมีรถวิ่งตลอดเวลาแล้วเราต้องมานั่งหันหลังให้กับ รถที่กำลังวิ่งจากไปคุณจะทำยังไง ถ้าเจอปัญหานี้บางคนบอกโอ้โหมันเป็นที่ ลำบากและยากเย็นมากไม่เป็นไรครับ ให้คุณนึกว่าการทำร้านอาหารการจะรวยได้มี3ปัจจัยคือฟ้าดินคนฟ้าคือโอกาส ดินคือสถานที่แต่คน นั้นหมายถึงคนบริการอาหารอร่อย ได้สักอย่างคุณก็รวยได้เลยครับทีนี้พอเรามาเจอสภาพปัญหาอย่างนี้ sad indy มีทั้งหน้าและมีทั้งหลังทำยังไงให้กระแสน้ำนั้นนิ่งแล้วและเราดึงเข้า กระแสน้ำนั้นนิ่งคืออะไรครับคือถนนที่รถวิ่งรถวิ่งเร็วไม่ยอมหยุดแปลว่ากระแสน้ำยังไม่นิ่ง เราดึงมันเข้ามาครับดึงมาเข้ามาในบริเวณสักบริเวณหนึ่ง อาจจะเป็นข้างหลังหรือเป็นด้านข้างเมื่อมันนิ่งแล้วเราก็เปิดประตูรับมันเข้าสู่ร้านนี่ครับ มันเป็นบรรยากาศการดูฮวงจุ้ยอีกสไตล์หนึ่งฉะนั้นท่านผู้ชมครับ วันนี้อยากให้ท่านผู้ชมติดตามทั้งช่วงรวยด้วยฮวงจุ้ยที่กำลังจะถึงข้างหน้าและสิงห์อร่อยนอกบ้าน ซึ่งบรรยากาศวันนี้เหมาะสำหรับ การรับประทานอาหารและการชื่นชมกับทำเลสถานที่ เราพักกันสักครู่กันนะครับ
เราเรียนรู้เรื่องเก่าบ้าง ใหม่บ้าง ก็ตอนกินข้าว นัดครั้งแรกก็กินข้าว งอนทีไรก็อดข้าว ใต้ไข่มีกะเพราใต้กะเพรามีข้าว ละครทุกตอนมีฉากกินข้าว เรารู้ว่าใครรักเราก็ตอนกินข้าว เรากินข้าวกันทุกวัน ข้าวต้องสายพันธุ์ดี ปลูกดี ผลิตดี ข้าวพันธุ์ดี ข้าวไทยสายพันธุ์ดี
มุ่งมั่น พุ่งขึ้น ไม่เคยยอมจม ทุกทางตัน ย่อมมีทางออกถ้าร่วมมือ ถ้าอยากรู้ว่าบนจุดสูงสุด เสียงซ่ามันดังกึกก้องต่างจากความเงียบที่ก้นแก้วยังไง ใช้ชีวิตให้เหมือนฟองโซดา
ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
Touch me. Watch me. Bite me. Follow me.
ดื่มด่ำกับความสดชื่นที่เติมสีสันให้ชีวิต
ปิ้งโฉมใหม่ให้มากกว่าความสดชื่น
สายลับของเราจะถือซองมาชิตะ รหัสติดต่อคือมาชิตะแปลว่าอร่อย เมืองไทย มาชิตะ
อร่อย
หึ
อร่อย
คุณ
อร่อย
ฮะ
อร่อย
โอ้โห อุ๊ยกินกันทุกคนเลยอ่ะ คนไหนอ่ะ
มาชิตะ แปลว่าอร่อย
คุณนั่นเองอ่ะ มาชิตะแปลว่าอร่อย
สาหร่ายอร่อยก็มาชิตะ
มาชิตะอร่อยเนี๊ยบสาหร่ายเต็มๆ
คุณบอลสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับเราเข้ามาสู่ช่วงรวยด้วยฮวงจุ้ย
ครับ
ของ Zapp Indy ผมอยู่กับคุณบอลหุ้นส่วนใหญ่ของ Zapp Indy
<laughs> เล็กๆครับอาจารย์ <laughs> ตัวใหญ่
ใช่ปะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ผมไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้นะครับเพราะความเป็นเพลย์บอยเนี่ย
<laughs> โอ้
มันจะข่มความหล่อกัน
เออ <laughs>
แล้วเรามาอยู่
ครับ
ข้างหน้าร้านเนี่ยครับเป็นบริษัททัวร์สมบัติทัวร์
ครับ
ถูกไหมครับเวลาท่านผู้ชมมาเนี่ยหลงยังไงก็บอกว่าอยู่ตรงสมบัติทัวร์
ใช่ครับ ตรงข้ามนะครับอาจารย์
ตรงข้ามเลย
ใช่ครับ
ทัวร์เนี่ยหมายถึงรถบัสเยอะครับ
ครับ
มันวิ่งเข้ามาเนี่ยมันชนร้านเลยนะแต่ว่าตรงนี้ไม่เจอร้านครับ
ครับ
ร้านมันจะอยู่มุมซีกนี้
ครับ
ให้คุณบอลวางแผนไว้หรือเปล่าครับ
ก็จริงๆก็ ก็ไม่ได้วางแผนอะไรหรอกครับก็อยากจะกั้นให้มันเป็นสัดส่วน
ครับ
ซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ตรงนี้ไม่ได้กั้นรถชนนะ
เป็นความบังเอิญมากกว่าครับ
แต่ความบังเอิญกั้นสัดส่วนนี่จริงครับแสดงว่ากระแสที่มาแรงเนี่ยพอชนตูมพับมันจะกองตรงนี้
ใช่ครับ อ่าฮะ
เหมือนกับปลามาดิ้นพับพับพับเนี่ย
ครับ
เราก็ตกปลาเข้า
<chuckles>
แต่ทิศทางที่ผมวัดนะครับ เหนือกับใต้ท่านผู้ชมจำได้ครับ ใต้มีลมเหนือมีน้ำเพราะฉะนั้นใต้เหนือต้องโล่งสัมพันธ์ถึงกัน
ครับ อืม
สัมพันธ์ไหมฮะ โอ้โหนี่ข้างหลังก็จะมีประตูนะครับ
ครับ
ก่อนที่เราไปถึงประตูข้างบอกไว้ก่อนว่า
ครับ
ร้านอาหารที่ดีโชว์ความอร่อยเตาเรียกลูกค้า
ครับ ครับ
ครัวต้องอยู่หน้าบ้าน
อ๋อ
ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราสามารถเจาะหรือแสดงความเป็นครัวตอนนี้ร้านนี้เปิดกันกี่โมงครับ
ผมเปิด5 โมงเย็นครับ
อ๋อถ้า5 โมงเย็นไม่ต้องครับถ้าเป็นร้านอาหารที่มีกลางวันด้วย
ใช่ครับ
เราต้องเจาะช่องแล้วทำซุ้มออกมาย่างย่างปิ้งปิ้งส้มตรงส้มตำไก่เนี่ยพรึบ
อ๋อ
นั่นคืออาหารสำหรับกลางวัน
อืม
แต่เราหลังพระอาทิตย์ตกดิน
<chuckles>
สงสัยมีดีแน่ที่นี่ <laughs> เอาละครับโซนหน้ารถกำลังวิ่งมาทางนี้
ครับผม ครับ
โจทย์คือจริงๆแล้วถ้ารถวิ่งตรงนี้ประตูถึงก่อนแล้วร้านหันหน้าทางนี้มันจะรับได้เยอะ
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
แต่ที่นี่ตอนเรามาเนี่ย ถนนมันเข้าทางนี้แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถนนเข้าทางนี้ เราต้องรับทางนี้ ถูกไหม
ครับ
ก็เลย ผมเห็นตั้งไอ้นี่อยู่ เคาน์เตอร์ดนตรีแสดงว่าถ้าคนเข้าทางนี้จะเห็นง่ายกว่าเข้าทางนี้
ครับ จะเห็นง่ายกว่าใช่ครับ
ท่านผู้ชมต้องเข้าทางนี้นะ <laughs> ถึงจะเห็นชื่อเห็นร้านเข้าง่ายก่อน
ครับ
เอาละขอเดินเข้าร้านเลย
ได้ครับอาจารย์ครับ
ครับตามผมมาเลยครับ
ครับผมเรียนเชิญเลยครับอาจารย์ครับ
ครับเชิญครับ แป๊บ ตรงนี้ผมชอบนะ
ครับผมอาจารย์
เพราะมันไม่ได้พุ่งเข้ามาเราเลี้ยวเข้ามาหน่อย
อ่า
แป๊บมาถึงยืนตรงนี้
ครับอาจารย์
ตรงนี้เหมือน มองเหมือนผมหรือเปล่า
ครับผม
เฮ้ยเหมือนมีงานเลี้ยงอยู่หน้าบ้าน ตรงนี้เป็นตำแหน่งนักดนตรีดูแลลูกค้าได้ทั่วถึง
ครับ ครับ
แสดงว่าถนนตรงโน้นกับตรงนี้สอดคล้องกัน แต่เราไม่ได้เปิดประตูเข้ามาร้านเลย
อ๋อ ครับ
แสดงว่าร้านนี้ไม่ได้เปิดประตูหน้าร้านนะฮะ
ใช่ครับ
เปิดประตูหลังร้านเลยครับ
อ๋อ
ถูกไหม
ครับ
แต่ถ้าเปิดประตูหลังร้านเราต้องทำประตูที่โดดเด่นและสวยงามมีคนต้อนรับหลังร้านมันถึงจะแจ๋ว
อืม ครับ
แจ๋วไม่แจ๋วเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ช่วงเดินผมก็จะเดินผ่านเคาน์เตอร์
ครับ เป็นเคาน์เตอร์แคชเชียร์ครับอาจารย์
ครับ
บาร์น้ำแคชเชียร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เคาน์เตอร์นี่นะครับ ในหลักของฮวงจุ้ยทั่วไปนะครับ
ครับ
แปลว่าความโล่งเนี่ยถนนเนี่ยมันวิ่งเหมือนกับน้ำกำลังไหล
ครับ
อันนี้คือภูเขาสองคนเนี้ย คนหนึ่งมองนี่ คนหนึ่งมองโน่น
ครับ
เพราะนั้นวางโต๊ะอย่างนี้ป่ะใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ผมเจอคู่แข่งแล้วท่านผู้ชมเจอคู่แข่งแล้วคุณบอล
<laughs> ขอบคุณครับอาจารย์
การวางโต๊ะต้องวางแล้วคนเดินผ่านเรามองเห็น
อืม
เนี่ยโอเค
ครับ
สวยครับ มาอีก ตรงนี้ข้างในเป็นครัวผมไม่เข้าไปหรอก
ครับผม
ครับ เขามีเราเต้งด้วยเหรอ
ครับ
มีขึ้นข้างบนได้ด้วย
ขึ้นได้ครับอาจารย์ครับ
อ๋อแต่เรายังไม่ขึ้นอะแค่ข้างล่างก็รู้สึกว่า <laughs> เริ่มเข้าสู่บรรยากาศท่านผู้ชมถ้าตามเราสองคนนะ
ครับ
จะเริ่มเห็นเนี่ยอันนี้เมื่อกี้ ในชายคา
ครับ
อันนี้ออกมา
ครับ
นอกชายคา
ครับ
ซึ่งเรากำลังจะไปถึงประตูหลัง
ครับ
ที่เปรียบเสมือนประตูหน้า
ครับ
เฮ้ยมันยังไงอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ขัดอยู่ไหมอาจารย์
<laughs> เอามาครับ
ได้ครับ
เดินปั๊บ โอ้ยผ่านจุดนี้เท่ครับ
ครับอาจารย์
อันนี้เป็นห้องน้ำซ้ายขวาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ผู้ชายอยู่ขวาผู้หญิงอยู่ซ้าย การทำน้ำโชว์บดบังห้องน้ำเนี่ย ตรงนี้ จากเข็มทิศนะครับ เป็นตำแหน่งดี คือตำแหน่งตะวันออก
ครับ
ตรงนี้ตะวันออกหมายถึงต้นไม้ดวงอาทิตย์ขึ้นต้นไม้เจริญแล้วมันมีน้ำ
อืม
กดห้องน้ำไว้ ถ้ามันมีห้องน้ำตำแหน่งทิศนี้จะไม่ดีแต่เรากลับมีโชว์น้ำสวยๆมีปลาว่าย
ครับ
แล้วแตกออกซ้ายขวาโอบอุ้ม อันนี้กลายเป็นประธานเลยนะครับ
อ๋อ
ตรงนี้กลายเป็นจุดเด่นเลยนะครับ
ครับ
อ๋อนี่ทำโม่แป้งด้วยเหรอ
<laughs> ให้น้ำมันไหลออกมาหน่อยนะครับอาจารย์
ผมพูดเลยเรายังไปไม่ถึงเลยแค่ตรงนี้ได้สัมผัสหลายอย่างนะครับ
ครับ
อ่ะมาต่อกันตรงนี้เลยครับ
ได้ครับอาจารย์ครับ
อ้าว ครับนี่ ตกลงอันนี้เป็นประตูออกหรือประตูเข้าครับ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยประตูที่เราทำอย่างนี้เนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่า ลานจอดรถเรามีลานจอดรถข้างหลัง
ครับ
แล้วก็เราก็เหมือนกับว่า คนก็เวลาจอดรถ
ครับ
คือส่วนมากเนี่ยคนก็จะมาจอดรถแล้วก็เดินเข้าร้านใช่ไหมอาจารย์ก็เลย
ครับ
ทำประตูตรงนี้แหละให้เป็นซุ้มเหมือนทางเข้า
เฮ้ยผมเห็นว่า sad indy
ครับ
มีจุดดีจุดบอกตรงนี้ครับผู้ชมตามผมเลยตรงนี้ครับ
ครับ
คนมาที่นี่ต้องเป็นคนมีสตังค์นะ
<laughs>
คือต้องมีรถขับ
อ่าใช่ครับอาจารย์
ถูกไหมครับขับวิ่งพลาดเข้ามาเนี่ยแล้วมาจอดรถตรงนี้แปลว่าตรงนี้เป็นที่โล่งแล้ว
<laughs> ครับ
ตรงนี้กลายเป็นมีประตูลับ
ครับ
ประตูตรงนี้ไม่สำคัญเท่ากับมีเคาน์เตอร์
ครับ
นี่คือแผนกต้อนรับนะ
ครับ
ถ้าตรงนี้นะถ้าเป็น คนเชียงใหม่นะเขาจะไปแกะรูปอันหนึ่งมายืน
ครับ อ๋อ
สวัสดีเคยเห็นไหม
ครับเคยเห็นครับเคยเห็น
ครับ อันนี้คือการต้อนรับตอนแรกโดยที่เรายังไม่มีคน
อืม
แล้วฝั่งทิศใต้มีโล่งมีโปร่งมีลม ที่นี่ อย่างเดียวเท่านั้นที่เสียอย่างอื่นดีหมดครับ
ครับ
ลูกน้องจะเข้าออกบ่อย
อ๋อมีวิธีแก้ไหมครับอาจารย์
ครับนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะมันโล่งจัด ตัวนี้มันโล่งจัด
อื ม
มาเข้ามาแล้วปุ๊บวับปุ๊บวับ
อืม
นี่ครับ จะให้แก้ยังไงล่ะ จ้างให้แพงหน่อยที
อ๋อ
ธรรมดาครับ
ก็ดูแลลูกน้องดีๆใช่ไหมอาจารย์
ธรรมดามันเป็นไม่มีทุกคน
ครับ
100% แค่อาหารอร่อยบริการดีนะครับลูกน้องไม่นิ่งก็ไม่เป็นไรเอาหัวหน้าหรือเฮดมา แสดงว่าตำแหน่งตรงนี้ อาจจะต้องมีสิงสาราสัตว์วางไว้บ้าง
อื
บางที่ลูกน้องคือบริวาร
ม ครับ
วางหมาสักตัวที่น่ารัก
ครับ
ไว้เล่นๆตรงตำแหน่งที่มันรั่ว
ครับ
ควบคุมไว้
อ๋อ
มันจะซี่อินเดปแซบอินดีมากกว่านี้
อืม โอ้โฮขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ขอบคุณมากเลยครับ
คุณบอลมีอะไรสงสัยหรือเปล่านี่ผมไล่แต่คนเดียวเลยเนี่ย
ผมว่า อาจารย์ที่อาจารย์แนะนำมาเนี่ยก็ผมว่าก็ น่า ผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับว่า
ครับ
สิ่งอาจารย์ทายมาเรื่องพนักงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีส่วนมากเลยที่แบบมีการเข้าออกอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ครับ
ทีเนี้ยผมก็พยายามที่จะหาวิธีก็ดูแลอย่างดีอยู่
นะครับ
แต่ว่าอาจจะมีเรื่องฮวงจุ้ยว่า
มันโล่ง
ตรงนี้มันโล่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็
คือเราไม่สามารถเก็บเขาได้เขาก็จินตนาการแปลว่ากว้างไกลแม้กระทั่งลูกค้าที่มานั่ง
ครับ ครับ ครับ
ก็จินตนาการไปไกลเหมือนกัน
อื
มันนั่งแล้วได้สบายครับ
ม ครับ
แล้วอบอุ่นคนดูแลตลอด
ครับ
ปลอดภัย รถอย่างนี้เดี๋ยวนี้นะไปจอดที่อื่นนะอย่างนี้ดูแลตลอด
อืม
ถือว่าที่นี่ ทำเล ดีครับ แต่ร้านอาหารจะดีจริงมันต้องรู้ว่าอาหารคุณต้องอร่อยแน่
<chuckles>
มั่นใจไหม
มั่นใจมากครับอาจารย์
โอ้โห
เราอยู่มานานมากครับเรื่องอาหารเนี่ยครับ
ครับผมเชื่อคุณบอลเพราะมีเคราเหมือนผม
<chuckles>
เอาละครับท่าน
เป็นเคราเสน่ห์ใช่ไหมอาจารย์เคราเสน่ห์ <chuckles>
อย่าบอกเลยพักนี้เป็นหนุ่มน่าดู เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
จะอร่อยไม่อร่อยเรา พักกันสักครู่เดี๋ยวไปพบกันในช่วงสิงอร่อยนอกบ้านคุณปลารออยู่ครับเชิญครับ
เราเรียนรู้เรื่องเก่าบ้างใหม่บ้างก็ตอนกินข้าว นัดครั้งแรกก็กินข้าว งอนทีไรก็อดข้าว ใต้ไข่มีกะเพราใต้กะเพรามีข้าว ละครทุกตอนมีฉากกินข้าว เรารู้ว่าใครรักเราก็ตอนกินข้าว เรากินข้าวกันทุกวัน ข้าวต้องสายพันธุ์ดีปลูกดี ผลิตดี ข้าวพันธุ์ดีข้าวไทยสายพันธุ์ดี
มุ่งมั่น พุ่งขึ้น ไม่เคยยอมจม ทุกทางตัน ย่อมมีทางออกถ้าร่วมมือ ถ้าอยากรู้ว่าบนจุดสูงสุด เสียงซ่ามันดังกึกก้องต่างจากความเงียบที่ก้นแก้วยังไง ใช้ชีวิตให้เหมือนฟองโซดา
ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
Touch me. Watch me. Bite me. Follow me.
ดื่มด่ำกับความสดชื่นที่เติมสีสันให้ชีวิต
ปิ้งโฉมใหม่ให้มากกว่าความสดชื่น
สายลับของเราจะถือซองมาชิตะ รหัสติดต่อคือมาชิตะแปลว่าอร่อย เมืองไทย
มาชิตะ
อร่อย
หึ
อร่อย
คุณ
อร่อย
ฮะ
อร่อย
โอ้โห อุ๊ยกินกันทุกคนเลยอ่ะ คนไหนอ่ะ
มาชิตะ แปลว่าอร่อย
คุณนั่นเองอ่ะ มาชิตะแปลว่าอร่อย
สาหร่ายอร่อยก็มาชิตะ
มาชิตะอร่อยเนี้ยบสาหร่ายเต็มๆ
มาแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมคะถึงช่วงของสิงห์อร่อยนอกบ้านแล้วค่ะ วันนี้ควงสองหนุ่มนะคะ หนุ่มคนนี้ไม่เกี่ยวนะคะ เจอกับท่านผู้ชมไปช่วงแรกแล้ว วันนี้ หนุ่มสองคนนี้ต้องเรียกว่าแซ่บอย่างนี้เลยค่ะ อาจารย์บอกว่าเรามาอยู่กันที่ร้าน sad indy นะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ sad indy สาขา
สุคนธสวัสดิ์ครับ
ค่ะ และหนุ่มแซบข้างขวาปลานะคะ หรือว่าเรียกว่าคุณโอ๊ตนะคะอภิชัดนะคะ อินสว่าง สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีคุณบอลหนุ่มหล่อนะคะ เจอกันที่สาขานู้นรอบนี้ก็เจอกันอีกนะคะ คุณบอลหรือว่า คุณ
ณัฐนนท์ครับ
ณัฐนนท์จินดาพรามค่ะ เจ้าของและหุ้นส่วนวันนี้ดูแลเราเองเลยจ้ะแล้วจะไม่ให้แซ่บได้ยังไงอะคะ
สองคนตรงกันข้ามครับ คนนี้เปิดเผยก็หน้าผากกว้าง คนนี้มีอะไรเก็บไว้นิดนึง
นิดนิดนึงเขาเรียกว่า
น่าค้นหา
ให้ค้นหา น่าค้นหาไม่เปิดหมดนะ แต่วันนี้จะเปิดหมดใจเลย เพราะว่าปาจะล้วงลึกความลับของความอร่อยของ sad indy สาขาสุคนธสวัสดิ์ค่ะ ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเราอาจจะเคยลอง sad indy แล้ว เดี๋ยวจะสับสนนะคะ คุณบอลก็เลยบอกว่าที่นู่นก็ให้เรียกว่า sad indy
สาขาเกษตรนวมินทร์
เกษตรนวมินทร์แต่ถ้าที่นี่ที่เรากำลังจะแซบกันเนี่ยก็เรียกว่าสุคนธสวัสดิ์ค่ะ เมนูแรกวันนี้เลยดีกว่าแหมมันน่ากินไปหมดเลยนะ
ผมขออนุญาตแนะนำอันนี้ก่อนดีกว่าครับ
อ่ะสาวๆอย่างพี่ควรจะกินอะไรดีคะ
ใช่ครับนี่ครับส้มตำถาดครับ
อุ้ยวันนี้เขามาเป็นถาดแบบนี้หรอ
สองชั้นสองชั้น
ใช่ครับ
หรอ
สองเด้ง
ใช่ครับ
มีถาดสองถาด โอ้ยแล้ว อันนี้คือเรียกว่าเป็นส้มตำรวมทุกอย่างเลย อุ้ยเขาเก๋นะ เราไม่อยากชิมเพราะว่ามันจะแซ่บมาก เราจะขอขยับไปที่อีกถาดหนึ่ง
ครับผม
ตรงนี้ถาดอะไรคะ
อันนี้นะฮะอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
เลียงก๋วยเตี๋ยวเลียง
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรียง
ก๋วยเตี๋ยวเลียง
ก๋วยเตี๋ยวเลียง
เลียงลอลิง
เลียงลอลิงครับ
ครับผม
อ๋อเหรอ
เหมือนก๋วยเตี๋ยวนี่สูตรของเมือง
ลำเลียง
คือเรา
จันทร์
หรืออะไรเลียงตัวเนี้ย
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
เป็นสูตรของเมืองจันทร์ใช่ไหมคะ
เราประยุกต์มาก็คือเป็น
ครับ
จากภาคตะวันออกครับพี่
ก๋วยเตี๋ยว
ภาคตะวันออก
ของทางภาคตะวันออกแล้วมาประยุกต์รวมกับจิ้มจุ่ม
อ๋อ
พี่ก็นึกว่าจิ้มจุ่ม
นั่นเลยครับ
ครับครับ
มีก๋วยเตี๋ยวนะคะเพราะว่าเขาก็มี
แล้วจิ้มจุ่มก็ต้องอันนี้สิครับ
ไม่หมายถึงว่าจิ้มจุ่มก๋วยเตี๋ยวเลียงครับ
ครับ
ก็เปิด
อ๋
เป็นจิ้มจุ่มก๋วยเตี๋ยวเรียง
ใช่ครับ
อ
ครับ
ใช่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรียงเนี่ยมันจะขึ้นอยู่
มันเตะจมูกอยู่สักพักแล้วไอ้ตรงเนี้ย
ใช่
ตรงที่เขาเรียกอะไรตรงน้
<laughs> ครับ
ใช่ครับ
ำจะไม่ใช่เป็นน้ำซุปธรรมดา
ใช่
ถูกต้องครับ
มีสูตรเป็นยังไงน้ำอาจารย์จะลองไหมขอน้ำ
ใช่ครับ
ได้ครับผม
ร้อนร้อนนิดนึงนะครับ
ผมลองแล้วมันต้องลุยเลยเนี่ยลอง
<chuckles>
ไม่อยากรู้ว่าท่านผู้ชมถ้าน้ำเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะ
ตักดูนี่ ตักขึ้นมา
เข้มข้น
ใช่ครับ
มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นแต่ว่าเขาจะเรียกหมูเลียงค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
เอาตอนนี้เราก็เลียงไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชม
เลี้ยงไว้ก่อน
เดี๋ยวเราจะกลับมาลวกจิ้มชิมกันเพลินค่ะแต่ตอนนี้เราก็ต้องแนะนำเมนูข้างเคียงกันก่อนนะคะ
ครับผม
สองถาดผ่านไปกินอันนี้ดีกว่า
ครับ
อันนี้คือ
เมี่ยงนะครับเมี่ยงปลาทับทิม
เมี่ยงปลาทับทิม
ครับ คือตัวปลาเนี่ยเราจะเน้นเรื่องความสด
ค่ะ
แล้วก็เรื่องขนาดของปลา ให้มีขนาดตัวใหญ่หน่อยแล้วก็เรื่องความสดที่เราเน้นเลยนะครับเรื่องปลาตัวนี้ใช่ครับผม
อ๋อ ก็ ไม่เล็กเกินไปเนาะแล้วก็ไม่ใหญ่เบอะบะจนแบบเนื้อมันแน่นเกินมันก็ไม่อร่อยเนาะ
<chuckles> ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะแต่มีอีกเมนูหนึ่งที่เราบอกว่าน่าจะเป็นเอกลักษณ์ของแซบอินดี้เพราะว่าจำได้ว่าเมนูที่แล้วเราก็มีแนะนำอันนี้คือ
ครับ ครับ อ่า
ปลาทูทอดน้ำปลาครับ
ปลาทูทอดน้ำปลาโอ้โหใช้ปลาทูแม่กลองป่ะ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้อีกจานหนึ่งดีกว่ามา
ครับ
อันนี้เป็นกุ้งคลุกฝุ่นครับอันนี้
อะไรฝอยๆเนี่ย กุ้งคลุกฝุ่น
ครับ
ครับ
นี่คลุกด้วยอะไรคะ
ฮะก็เป็นเครื่องเทศครับแบบฉบับของแซ่บอินดี้
อ๋อคล้ายๆเป็นเหมือนเครื่องอะไรเขาเรียกอะไร
เหมือนลาบอะครับ
เหมือนลาบนะแต่เขาก็จะเป็นกุ้งแล้ว
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็คลุกปกติก็จะเหมือนลาบทอด
เราก็ลองได้หมี่กรอบ
ครับ
กินพร้อมหมี่กรอบก็จะแบบอร่อยครับ
อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวอีกเมนูหนึ่งค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็อยู่ในนี่มาเป็นเหมือนรูปเรือนะแค่จานก็เตะตาแล้วอันนี้คืออะไรคะ
ครับผม ครับ
อันนี้คือ
ลาบป่ะ
ลาบแซลมอนครับ
ลาบแซลมอนจริงเหรอเนี่ย
อันนี้ขออธิบายเลยว่าลาบแซลมอนเนี่ย
ครับ
พี่ไม่รู้พี่นึกว่าลาบหมูนะเนี่ย
คือเราเนี่ย คือเราเป็นร้านอาหารไทยอีสาน เราอยากทำให้มันหลากหลายมากขึ้น เราก็เอาวัตถุดิบของแซลมอนเนี่ย มาทำเป็นลาบ
อืม
ให้คนเนี่ยอาจจะเป็นเมื่อก่อนเป็นลาบหมูลาบเนื้อ
ครับ
ลาบเป็ดธรรมดาไป
แต่ว่าเราก็เปลี่ยนมาเป็นลาบใช่มาเปลี่ยนเป็นลาบแซลมอนอย่างเงี้ยครับ เผื่อคนที่ชอบทานแซลมอนเนี่ย
ครับ
อยากจะกินลาบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยจัดเมนูนี้มา
อุ๊ย
แหมจังหวะดีใกล้ตรุษจีนต้องมากินลาบ
ครับ
มันจะได้มีโชค
อาจารย์ แต่จริงๆนะ
ครับ
เป็นไง
เราไม่ค่อยเจอลาบแซลมอน
ไม่มี
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลาบแซลมอนก็เป็นสดๆหรือไม่ก็เอาน้ำยำมาราด
ครับ ถูกครับ
แต่อันนี้ต้องบอกนะมันเข้ากันแล้วมันอร่อยด้วย
ครับ
เหรอ
มันแซ่บจริงๆสมกับแซ่บอินดี้
หน้าแดงเห็นชัดเลยต้องแซ่บแน่
หน้าแดงเพราะว่าอยู่ใกล้คุณบอลนะคะ คนคุ้นเคยอะค่ะท่านผู้ชมเคยมากินกันบ่อยค่ะกินที่ร้านนี้ค่ะขอสิทธิพิเศษด้วย
ใช่ครับผม ครับผม
ยังไม่ได้ถ่ายทำเลยขอสิทธิพิเศษท่านผู้ชมคิดดูดิคุณปา
ยินดีเลยครับ ยินดีเลยครับยินดีเลยครับยินดีถ้ามาจากทีมงานเนี่ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเนี่ยผมโอ้โหยินดีเลยครับไม่มีปัญหาเลยครับ
นี่ เอาอย่างนี้สุคนธสวัสดิ์อยู่
ซึ้งใจ
ครับ
มายังไงดีใกล้ๆสุดให้คุณบอลบอกทางเดี๋ยวคุณโอ๊ตบอกเบอร์โทรศัพท์ท่านผู้ชม
บอกท่านผู้ชมเลยครับ
ก็คือว่ามาได้สองทาง มาจากทางเลียบทางด่วนก็ได้หรือมาจากเส้นเกษตรนวมินทร์ก็ได้ นะครับก็เลี้ยวจากเส้นเกษตรนวมินทร์เนี่ย ตรงแยกสุคนธสวัสดิ์ แยกสุคนธสวัสดิ์
แยกสุคนธสวัสดิ์
นะครับสมมติว่ามาจากเกษตรนะครับถ้าเจอแยกสุคนธสวัสดิ์ให้เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย
แต่ถ้ามาจากเลียบทางด่วนเนี่ยให้เลี้ยวขวา
ให้เลี้ยวขวาโอ้โห
ใช่แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆประมาณสัก ประมาณสักกิโลนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เอ๊ะผมว่าคุณบอลบอกคุณปลาหรือเปล่าคุณปลาแกรู้แกมาบ่อย
นะ
ผมว่าให้ท่านผู้ชมรู้ดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
แหม
ก็เข้าได้สองทางครับเข้าได้สองทางก็คือเข้าทางสุคนธสวัสดิ์ก็ได้เข้าทางเกษตรนวมินทร์ก็ได้
นี่ นี่
เข้าทางถนนเลียบทางด่วนก็ได้แล้วก็ตรงเข้ามาในซอยก็หาไม่ยากครับ
หาไม่ยาก
อยู่ตรงข้ามสมบัติทัวร์เลยครับอาจารย์
อ่าครับ
ตรงข้ามท่ารถสมบัติทัวร์นะคะเผื่อจะเดินทางไปต่างจังหวัดก็แวะกินที่นี่ก่อนนะแต่อย่าเมานะเดี๋ยวลืมขึ้นรถ
หาไม่ยากหาไม่ยาก ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่าเบอร์โทรค่ะเผื่อท่านผู้ชมอยากจะโทรมาจอง
เบอร์โทรต้อง
พี่
คุณบอล
เบอร์
คุณบอล
ครับอีกรอบ
โทรจะเป็น085นะครับ
อีก
ครับ
664แล้วก็4645โทรมาได้เลยครับ
ตลอดเวลา
ตลอด24ชั่วโมงไหมผมว่า
เป็นเบอร์โทรศัพท์คุณบอลป่ะคะเนี่ย
เป็น ไม่ใช่ครับเป็นเบอร์โทรศัพท์ของร้านครับ
อ๋อ ของร้านนะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ
sad indy สาขาสุคนธสวัสดิ์ค่ะ
ครับผม
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมง
ร้านเปิดตั้งแต่5 โมงเย็นครับ
5 โมงเย็น
ครับผมถึงประมาณตี
ถึง
1
ตี 1ท่านผู้ชม
ครับ
ตึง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 แล้วก็มีดนตรีเล่นกี่โมงคะ
ดนตรีในวงแรกฮะเราจะเล่นประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง
2 ทุ่มครึ่งต่อด้วย
นะครับแล้วก็วงที่สองเนี่ยเราเล่นประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง
4 ทุ่มครึ่งอ่ะบอก
ครับ
แล้ว
ดีกว่าว่าดนตรี
ขอฝากเรื่องดนตรีหน่อยได้ไหมครับ
ใช่
ครับ
ต้องบอกท่านผู้ชมว่าที่นี่เนี่ยไม่ใช่นักดนตรีธรรมดานะ
อืม
เป็นนักดนตรีที่เรียกว่าศิลปินที่มีชื่อเสียงค่ะ
เขาให้เกียรติมาเล่นกับเราอะไรเงี้ยเราก็ต้องขอบคุณเขามากเลย
อ่า มีใครบ้างคะเยอะมากเลยที่รู้เนี่ย
ครับผม ก็มี
ก็ วันอังคารนะฮะจะเป็นพี่อินบูโดกัน
อินบุรการอุ้ยอันนี้
ครับ
แฟนคลับเลยนะเคยฟังเพลงฟังเขาเป็นรุ่นน้อง
จริงเหรอทันเลยใช่ไหมครับ อ๋อ
<laughs>
ครับ
เราก็รุ่นพี่นะคะแค่รุ่นพี่นะท่านผู้ชม
<chuckles> ครับ <chuckles>
ครับผม
แล้วก็ส่วนวันพุธเนี่ยหัวค่ำจะเป็นน้องป๊อปปี้เดอะวอยซ์
ป๊อปปี้ The Voice โอ้โหนี่ขุดดังๆมาเลยนะ
ครับปีล่าสุด
ใช่ครับ
ปีล่าสุดนะ
ใช่ครับ
แล้วก็รอบ 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยจะเป็นน้องเต้นนรารักษ์
อ่าฮะ
เต้นนารักโอ้โห
ครับเพิ่งจะมีซิงเกิลใหม่ออกมาฮะตอนนี้แล้วก็วันอาทิตย์นะจะเป็นพี่ปิงปองศิลศักดิ์
โอ้โห
ครับ
นะครับส่วนผมลืมข้ามไปวันจันทร์จะเป็นคุณปั้นแบชเชอร์
คุณป้านโอ้ยนี่
ครับ
มันเป็นแนวอินดี้หมดเลยนะ
อินดี้ครับอินดี้ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
สมกับแซบอินดี้เลยนะนักดนตรีก็แนวอินดี้
ใช่ครับ
ก็คือ
อาจารย์น่าจะไม่รู้จักนะ
ไม่เจ้าของร้านรวยเลยกล้
เออ
ทุ่มทุนให้ท่านผู้ชมได้
ไม่ไม่ไม่ครับพี่ๆเขา
ฟัง
หมาย
ครับ
รู้จักกันอยู่แล้ว
ถึงว่าสนิทกันแล้วก็
ก็เลยเรียกว่าให้เกียรติมาเล่นที่ร้านปกติถ้าไปเล่นที่อื่นต้องเป็นคอนเสิร์ตเปิดที่นั่นนะคะ
ให้เกียรติมาเล่นให้ที่ร้านอะไรเงี้ยครับใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แต่ว่าถ้ามาที่นี่คุ้มค่ะเพราะว่าราคาอาหารก็ไม่แพง
ครับ
ครับ
อาหารก็อร่อยมาก็ได้ตั้งหลายทางและที่สำคัญเจอหนุ่มแซ่บเวอร์แบบปาและสองคนหล่อด้วยเลยต้องขอสิทธิพิเศษให้ท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
สำหรับบอกว่ามาจากร้านมาจาก
รวย
รายการของ
รายการ
ด้วยฮวงจุ้ยรายการ
เรา
รวยด้วยฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าเกิดมาเนี่ยผมลดให้ทันทีเลย
ผมครับ
10% ทั้งบิลเลย
ทั้งบิล
ทั้งบินเลยนะ
ใช่
เอาเป็นว่ารวมทุกอย่างที่มากินในโต๊ะนั้นไม่แยกอาหารน้ำเครื่องดื่มรวมทั้งบิล
รวมทุกอย่างเลยใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
10% หมดเขตเมื่อไหร่หมดเขตเมื่อไหร่
ให้รายการนี้รายการเดียวนะครับ <laughs> ให้หมดเขตสิ้นเดือนกุมภาดีไหม
สิ้นเดือนกุมภาโอเค
ไม่น้อยไปไหมขอสงกรานต์ได้ป่ะ
โอ้โห
ผมก็ต่อให้ท่านผู้ชมนะครับลองมาก่อนเลยครับ
ครับ ครับ
ผมว่า
แหม่
ไม่ต้องลดก็แซบอินดี้แล้ว
ก็ ใช่ไม่ต้องลดก็ต้องมาแหละ
ใช่ไหม
ครับ
ค่ะเพราะว่าอาหารเขาอร่อยจริงๆนะคะแล้วก็อย่างที่บอกมันติดใจอาจารย์ เดี๋ยวคงต้องมาอีกรอบนึงอะ
คุณปาผมว่าไอ้นี่มันยั่วยวนผมเหลือเกินเนี่ย
เดี๋ยว อาจารย์ต้องบอก
ผมจะเอื้อมไปลวกหลายเที่ยวแล้ว
มันแตะจมูกเลยนะอาจารย์
ครับ
เนี่ย
อาหารที่นี่เนี่ย
อยู่ตรงหน้าเลย
เขามีแนวทั้งแซ่บทั้งความเป็นฟิวชั่นด้วย
ใช่ครับ
นี่สไตล์ตกแต่งร้านก็เก๋ไก๋แต่ละที่แต่ละสาขานี่ก็จะไม่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
มาแล้วได้กำไรคุ้มเวอร์
อย่าคุยเลยคุณปาเขาก็มอบสิ่งดีๆได้ให้เราเยอะแล้ว
ใช่ค่ะค่ะ
ครับ
เราต้องมอบสิ่งดีๆให้เขาบ้างครับ
จะให้ทำอะไรดีคะสิ่งดีๆก็จะมีปลากับอาจารย์
ครับ
ครับ
นะครับคุณ
และก็สิงห์คอร์ปอเรชั่นค่ะที่สนับสนุนรายการเรามาด้วยดีตลอดนะคะเดี๋ยวเจอกันกับช่วงขอบคุณสปอนเซอร์ค่ะและสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะก็ขอมอบผลิตภัณฑ์
ครับ
Being Sunwo นะคะมาชิตะมอบให้ค่ะแล้วก็ข้าวอบกรอบนะคะผลิตภัณฑ์ใหม่ของเอสโกบริษัทในเครือค่ะ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
มอบให้คุณบอลนะคะแล้วก็คุณโอ๊ตค่ะจะได้
ครับผม
ผม
แซ่บเวอร์ด้วยกันนะคะ
มาถึงผมครับยืนยันความอร่อยสิงห์อร่อยนอกบ้านนะฮะท่านผู้ชมครับ
ครับ
นี่ป้าย การนี้เห็นที่ไหนคุณต้องรีบเลยครับเรามั่นใจการันตีครับมอบให้ครับ
ต่อด้วย
หนังสือเสริมดวงชะตา 2559 บอกไว้เลยท่านผู้ชมครับ แม่นจนขนลุกเลยครับ
แม่น <laughs>
การวางแผนชีวิตไว้ล่วงหน้านี่ก็มอบให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ช่วงนี้จบแล้ว
เอาละคุณปลาครับ หมดเวลาแล้ว
เดี๋ยวผมถือให้อาจารย์
เอาหนักนะคะคุณ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้นี่ไง
บอล
ยินดีครับ
เอาใจดีถ้าท่านผู้ชมมานี่จะเจอคนเอาใจอย่างนี้ครับผม
ค่ะ ไม่เป็นไรอาจารย์ที่นี่เขาบริการเต็มที่อยู่แล้วแนวอินดี้ค่ะต้องมานะคะในช่วงนี้ถือโอกาสขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ติดตามรายการเรามาด้วยดีเสมอมานะคะไม่ว่าจะกี่ปีเราก็ยังเป็นแฟนคลับที่น่ารักนะคะช่วงนี้เราก็จะต้องร่ำลาละก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขนะคะแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะเฮงๆรวยๆด้วยค่ะ
ครับ
โชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ